วัดสัมพันธวงศ์วรวิหารอยู่เยาวราชนะคะ แล้วก็คือด้วยที่ว่าช่วงนี้เขาประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ศิษยานุศิษย์ที่มีความศรัทธาแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ ได้ร่วมกันสร้างเขาเรียกว่าบูรณะโบสถ์นะคะ ที่วัดสัมพันธวงศ์นะคะ ก็ตอนนี้ ปูก็เป็นสายศรัทธานะคะ ตั้งแต่มีนิมิตฝันถึงพระแม่ แม่บุญเรือนเอง แล้วก็ฝัน คือการได้นิมิตถึงแล้วก็พระแม่เนี่ย ได้เคยแบบบอกในความฝันว่าให้สวดนะโมอะไรสักอย่างเนี่ย คือเราก็ไม่เข้าใจว่าสวดอะไร แต่ว่าเมื่อเราแบบได้โกนผมจริงๆ คือได้คือมูจนขั้นสุดคือแบบว่าโกนผม เราก็เลยได้ไปวันแรกที่โกนผมรู้ไหมว่าเราไปวัดสังฆทาน แล้วก็วัดสังฆทานเนี่ย คือมีพระแม่บุญเรือนมีแม่บุญเรือนนะคะ ที่เป็นแบบซุ้มแทนหลวงพ่อโตเพราะว่าเขาย้ายหลวงพ่อโตอ่ะน่าจะไปอยู่ข้างใน แล้วก็ตรงซุ้มหลวงพ่อโตเนี่ยนะคะ ก็เป็นแม่บุญเรือนมาตั้ง เราก็เลยว่าเอ้าแม่บุญเรือนอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ได้ไปไหว้ แล้ววันนั้นที่ไหว้เราก็ ท่องคาถาแม่บุญเรือนได้เลยในวันนั้นเลย10จบใช่ไหมก็นาชาลิติชิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมามาวัตถุวัฏฐามามาพรังพรามามาโภชนามามาโภคะมามาโภชนามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมข้าพเจ้าจำได้เลย คือจำได้เลยตั้งแต่วันแรกที่โกนผมในวันนั้น ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะดิฉันจำได้แล้วก็วันนี้ด้วยความที่แบบเราเห็นขึ้นฟีดตอนแรกเห็นขึ้นฟีดแล้วแชร์บนหน้า Facebook แล้วว่า คือเป็นงานบุญที่แบบ ได้รูปหล่อแม่บุญเรือนมาบูชานะคะ แล้วก็เราเองก็แบบเหมือนนานแล้วอะเราก็คิดว่า แล้วเราอยากร่วมบุญ ของพระแม่น่ะ องค์นั้นองค์ที่แบบเราเคยแชร์อยู่ไหน แล้วเราก็ไม่ได้เข้าไปดูว่า Facebook ของเราอะเราแชร์อะไรเยอะไปหมดเลยมันนานแล้วอะเราไม่ได้ย้อนกลับไป แล้วเชื่อไหมคะว่าในชั่วโมงที่เราคิดอยู่วันหนึ่งพอวันตอนเช้าอะตอนเช้าตอนกลางคืนนี่แหละ เรามาขึ้นดันฟีดมันขึ้นฟีดอะค่ะ มันขึ้นฟีดแบบว่าเป็นแบบเพจ พระธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ แม่บุญเรือนตรงบุญเติม มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาโฆษณา ยิงโฆษณายิงแอด แล้วบอกเออใช่แม่บุญเรือนนี่แหละที่เราต้องการเหมือนแม่บุญเรือนมาให้เราได้เจอได้เห็น เหมือนว่าลูกคิดลูกปรารถนาลูกจะได้เห็น ลูกจะได้เจอ ลูกจะได้บูชานะคะ ทีนี้วันนี้นะ ด้วยความที่เราก็เช็คกับเขาไปแล้วว่า จองกองหนึ่งกองสองกองอะไรแบบนี้ด้วยความที่แบบ เราก็ถ้ามีองค์เดียวบางทีเราอยาก ประจำตรงนู้นตรงนี้เราจะได้มีสององค์ก็เลยจองสองกองเลยนะคะ นี่นะคะ นะคะนี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเนาะที่ระลึกโครงการทอดผ้าป่าบูรณะพระอุโบสถนะคะ วัดสัมพันธวงศ์นะคะ ก็คือเนี่ยนะคะ ทุกคนคือปลาบปลื้มมาก แล้วที่ปลื้มกว่านั้นก็คือเราได้สององค์เราได้สององค์มานะ แล้วพี่ที่อยู่ในโบสถ์ที่ดูแลนะคะ ที่ดูแล คือญาติธรรมที่มีจิตศรัทธาเนาะ พี่เขาก็ไปที่ตรงไหว้พระแม่ไหว้แม่ไหว้แม่บนเรือนเนาะพี่เขาก็เลยเอากล้วยมาให้ เอาอะไรเนาะ ยัดใส่กระเป๋าให้เต็มเลย เราก็รู้ไม่ได้รู้ซิปแล้วด้วยความที่แบบมีเราอยู่คนเดียวตรงนั้น เพราะว่าค่อนข้างที่จะปิดวัดแล้ว เราก็แบบไหว้พระไหว้ไหว้ไหว้ขอพรพระแม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่เขาก็มาเขาคงเห็นเราศรัทธาพี่ก็บอกว่าทำบุญกับพระแม่ก็ได้20 บาทใส่มือพระแม่เลยอะไรแบบนี้ เราก็โอ้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ทีนี้เราก็เลยแบบพี่เขาก็วางอันเนี้ยให้ในถุงอยู่แล้ว เพราะว่าเราเอาวางไว้แบบนี้ชุดหนึ่งข้างๆแล้วเราก็ไหว้เนาะพี่เขาก็เอากล้วยมาวางไว้ให้ คือที่ดีใจคือแบบ คือกล้วยนี่แหละ <laughs> เอาทุกสิ่งทุกอย่างเอาจริง ๆ นะ คือเราดีใจก็เพราะว่าเราได้กล้วยพระแม่ ได้กล้วยแม่บนเรือนมานะคะ เดี๋ยววันนี้จะกินเพื่อความเฮงนอนจะได้ ตื่นมาพรุ่งนี้ชีวิตกล้วยๆได้เงินกล้วยๆรับทรัพย์กล้วยๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาโชว์นะคะ ว่าแม่บุญเรือนเรา เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตวางบนเงินบนทองเนี่ยนะเงินทองเรียกว่ากล้วยๆเนาะ นะคะ อ่ะแล้วก็ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ คือใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ อยากให้ไปร่วมบุญเช่นกันนะคะ เพราะราคาไม่ได้แพงมากนะคะ นี่นะคะ แม่บุญเรือน เรา จะให้ดู วิธีเอาออกแล้วก็ตะแคงข้างแล้วกันเนาะ นะคะ แล้วก็ตะแคงข้าง คือตอนนี้คือมีความศรัทธาพระแม่มาก มีความศรัทธาแม่บุญเรือนมาก เพราะว่าเหมือนตั้งแต่เรานิมิตฝัน แล้วก็เราได้โกนผมจริง แล้ววันที่เราโกนผมจริง เราก็สวดคาถาท่านได้ทั้งหมดเลย ณ ตอนนี้นะชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามา โภชนามามาวั นะชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาวัตถุวัฒมามาพรังพรามามาโภคมามามหาราโภมามาสเพชนาพหุชนาพระวันตุเม เราจำได้ตั้งแต่วันนั้น วันแรกที่โกนแล้วก็ได้ไหว้ท่านแล้วก็นั่งต่อหน้าท่านแล้วก็สวดได้เลย คือตอนแรกอ่านป้ายอ่านป้ายอ่านไปครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเริ่มจำได้เลยค่ะจำได้เลยแล้วสวดจนปัจจุบันนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เลยบอกเฮ้ย เราจำได้อะอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ไม่ได้โกนผมนะ คือเหมือนตอนแรกอะฝันถึงนิมิตถึงเนี่ย จำคาถาไม่ได้เลย ไม่รู้เลยว่าท่านฉิมพลีได้แค่นี้เอง แล้วก็จบคือจำต่อไม่ได้เลย คือพอได้โกนผมได้ปลงผมได้โกนผมแล้วก็ทำงานแล้วก็อะไรเงี้ย วันแรกที่โกนผมจำได้เลย ทำได้เลยค่ะ พระแม่ พระแม่ของเราเนี่ยท่านยิ้มเลยเห็นไหมคะ พระแม่ยิ้ม โอ้ย สาธุเจ้าค่ะ พระแม่เจ้าค่ะ ลูกได้อัญเชิญเข้าบ้านเข้าเรือนละ ที่ทำการค้าการขายเนาะ เป็นบุญกุศลของลูก มีเป็นแรงบุญแรงศรัทธาที่ได้สัมพันธ์กับพระแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ คือก็นะคะ แล้วเดี๋ยวจะโชว์ทุกท่านให้ครบองค์เลย เพราะว่าเราบูชามาสององค์เนาะ เราบูชามาสององค์ สองกองผ้าป่าเนาะ ด้วยจิตศรัทธาจริงๆนะทุกคน ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็อนุโมทนาร่วมกันนะคะ ขอบุญทุกบุญนะคะ ที่กุศลที่ทำมาดีแล้วก็ได้ถึงทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เห็นคลิปนี้เป็นพลังบวกที่ดีนะคะ เป็นพลังงานที่ดีเนาะ ก็ขอให้ทุกคนได้บุญกุศลนี้ด้วยเช่นกันเนาะ นี่นะคะ นะคะ นะ ชีวิตต้องมีคู่แล้วนะคะ ตอนนี้มาเป็นคู่นะคะ พระแม่ก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคน นะคะ พิมพ์เดียวกันนะคะ นี่นะคะ ค่ะ เห็นไหม แม่บุญเรือนหน้าตาอิ่มเอิบมากนะคะ นี่นะคะ สาธุเจ้าค่ะ พระแม่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ มา ขออนุญาตนะคะ มา เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม นี่ เห็นไหมคะ สาธุมากเลย ได้พระแม่มาบูชา สาธุเฮงๆรวยๆเจ้าค่ะ ขอให้ลูกเฮงๆรวยๆนะคะ ทุกคน ก็เป็นที่ยินดีมากนะคะ แล้วก็กล้วยนี้ข้าพเจ้าก็จะ อุ๊ย ร่วงหล่นไปแล้ว เดี๋ยวก็กินอันที่หล่นนี่แหละ ของมากล้วยๆ โชคลาภมากล้วยๆ หล่นทับเลยนะคะ โชคลาภหล่นทับเลยนะคะ ก็จะขออนุญาตทานกล้วยเลยนะคะ เป็นสิริมงคลแก่ตัวแก่ตน โชคลาภมากล้วยๆ โชคลาภก้อนใหญ่ๆ มากล้วยๆนะคะ อื้อหือ ทุกคน ที่ดีใจเพราะว่าได้กล้วยแล้ว เห็นมาก 14 ลูก 14 ลูก หนึ่งหวี 14 ลูกนะคะทุกคน อันนี้เราก็เหมือนแบบ มันมีชีวิตจริงเลยเห็นไหม มันมีชีวิตจริงเลยนะทุกคน ขออนุญาตพระแม่นะคะ เฮงๆรวยๆพระแม่ด้วยค่ะ เราก็จะขอกราบลาคลิปนี้นะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ เป็นศิษยานุศิษย์สายศรัทธาแม่บุญเรือนนะคะ ผู้มีฌานวิเศษ ผู้มีฌานชั้นสูง สามารถหายตัวได้ เป็นหายตัวได้ เป็นมีฌานที่ชั้นสูงนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ระลึกถึงขนาดข้าพเจ้านะคะ ขนาดปู่เนี่ย พูดให้ท่านฟัง คือมันไม่น่าเชื่อมันก็ต้องเชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ เพราะว่าเราตอนแรกอะไม่ได้มาทางแบบทางสายธรรมะ มาทางสายสวดมนต์ไม่ชอบเลย ไม่ใช่เลยค่ะ เป็นสายแบบแม่ค้าเหนื่อยนอน พรุ่งนี้เช้าทำมาหากินลากของไปขายหมดของลงทุนยืมของมาคนลงทุนอะไรแบบนี้มาตลอดค่ะ จนทุกวันนี้ คือด้วยความที่แบบเหมือนเราตั้งใจปฏิบัติ ตั้งใจทำตั้งใจบวชอะไรแบบนี้นะคะ ไปบวชไปแบบชีพราหมณ์บ้างอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ด้วยความที่แบบอยู่ดีๆ ท่านก็มาเข้ามาในนิมิตฝัน แล้วพอตั้งแต่เจอท่านปุ๊บการที่เราบวชนั้นน่ะจากบวชพราหมณ์ปกติผมยาวก็คิดตกผนึกถึงขั้นโกนผมได้ โดยที่ไม่คิดจะเสียดายทรงผมเลยนะคะ ก็ถือว่าพระแม่เนี่ยเป็นผู้มาชี้นำทาง เป็นผู้ได้เห็นท่านแล้วเป็นนิมิตหมายมาทางเดียวกันกับท่าน คือท่านเป็นแม่ชีมีการโกนผม เราก็เลยได้พอได้นิมิตฝันมาไม่นานเลยค่ะ ไม่ถึงเดือนเลย เราก็ได้มาโกนผมเหมือนกัน ไม่ถึง2 เดือนค่ะ ก็เราก็ได้มีการโกนผม โกนผมครั้งแรกวันแรกก็สวดคาถาพระแม่ได้เลยเหมือนกัน จนที่ตามคลิปเลยนะคะ สวดได้เลยคืออาจจะไม่คล่องแต่ก็ถือว่าคล่องสำหรับคนที่แบบไม่ได้ตั้งใจสวดมาก่อนนะคะ ก็ถือว่าจัดว่าใช้ได้นะคะอันนี้เราก็ขออนุโมทนาทุกบุญทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ สร้างสิ่งดีๆนะคะ สร้างสิ่งดีๆ คิดดีทำดีนะคะ ปฏิบัติตนดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ ไม่ว่าใครจะมองเราด้านใด ใครจะเมาส์เรา ใครจะคุยว่าเรา ใครจะทับถมเรา ใครจะอะไรก็แล้วแต่ ให้เราอยู่ในความดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเห็นนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นเขาก็ยังมองเห็นเรานะคะ บอกจริงๆ เราปรารถนาสิ่งใดเราลำบากใจเรื่องอะไร เราตั้งจิตอธิษฐาน ถ้าเราเชื่อมั่นในคุณความดี สิ่งนั้นก็จะได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะ ให้อยู่ในศีลธรรมที่ดี ไม่จำเป็นต้องไปประกาศบอกใคร แต่สิ่งใดที่เราได้มาดีๆ เข้ามา นั่นแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามองเห็นสิ่งที่เราทำนะคะ แต่สิ่งดีๆ เบื้องหลังมีคนเขาเห็นเราแน่นอนนะคะ เทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นแน่นอน ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านที่ทำความดีแล้วสู้มาตลอด ก็สู้ต่อไปทำต่อไปค่ะ วันใดวันหนึ่งสิ่งที่จะได้มา มันก็เหมือนเราขุดไปถึงขุมทรัพย์ที่พร้อมอยู่เพื่อเราอยู่แล้วนะคะ เราได้ทรัพย์นั้นแน่นอน อย่าท้ออย่าถอยทำความดีไม่ต้องท้อนะคะทำความดีไม่ต้องท้อ เพราะว่าความดีมันทำเนี่ย มันก็ย่อมที่จะดีเกินหน้าเกินตากับคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทำดีต่อไปนะ ทุกคนทุกท่านนะคะสาธุเจ้าค่ะใครเห็นคลิปนี้นะคะอนุโมทนาเฮงๆรวยๆปังๆรวยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านอธิษฐานไปเลยค่ะสาธุ